สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตนะคะ ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Mitsubishi Triton ซึ่งคันนี้ปุ่นบอกได้เลยว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วสวยมากๆ เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนไปชมพร้อมๆกันว่ารถคันนี้พอทำความสะอาดแล้วจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะบุญพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวนี้เลย Mitsubishi Triton รุ่น 2.4GLS Plus รถปี 2012 เกียร์แมนนวลนั่นเองสำหรับตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวสีขาวสภาพสวยสภาพดีที่สำคัญวันนี้ราคาดีด้วยค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติ 248,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆเอาราคาส่วนลดไปเลยเหลือเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มใครที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูไปใช้งาน บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ แล้วบุญพามาชมด้านหน้าตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวกรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีใสกิ้งค่ะ ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวด้านตัวกระจังหน้าได้เป็นตัวสีโครเมียมตกแต่งรับกับตัวรังผึ้งแบบนี้ค่ะ ด้านล่างกันชนก็ได้เป็นตัวสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกที่มีมาให้กันถึงคู่หน้า และสำหรับตัวสีด้านข้างตัวรถนะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มกันมาเลยค่ะ และสำหรับตัวล้อแม็กคันนี้ลูกค้าเก่าเขาก็ได้เปลี่ยนมาให้ล้อแม็กสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งอีกด้วยค่ะสำหรับตัวบันไดด้านข้างนี้ก็ได้เป็นตัวบันไดที่สภาพเดิมสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะ แล้วเดี๋ยวมันพามาชมซีลซอกด้านข้างประตูกันต่อ ซอกด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีการสาดสีหรือการพ่นซีลการพ่นซอกมาอีกด้วย ด้านบนตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คค่ะ ที่เดิมๆมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ ภายในตัวรถคันนี้เขาก็จะตกแต่งไปด้วยคอนโซลภายในสีดำตัดกับตัวสีเบจคอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของรอยใช้งานมาหนักค่ะสำหรับตัวจอเครื่องเล่นนี้เขาก็ได้เป็นตัวจอนะคะ สภาพสวยเป็นตัวจอแบบทัชสกรีน ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวก ตัวเครื่องเล่นของคันนี้เขาก็สามารถใส่แผ่นซีดีฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้ตามปกติค่ะ ตัวเกียร์ของเขานะคะคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวเกียร์ manual สภาพสวยสภาพดีเช่นเดียวกันแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะ และสำหรับตัวเบาะของเขาก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำเจาะรูระบายอากาศสภาพสวยๆไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวบุญพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้กันบ้าง สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีขาวสวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกันค่ะ ไฟท้ายด้านหลังไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวคันนี้มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 อีกด้วย และด้านล่างตรงกันชนนี้เขาก็มีเป็นตัวบันไดมาให้นะคะ พร้อมใช้งานสุดๆสำหรับตัวแม็กไลเนอร์คันนี้ค่ะ เขาก็ได้เป็นตัวถังแก๊ส CNG นะคะ มาให้เดิมจากโรงงาน ได้เป็นตัวแม็กไลเนอร์เดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน แม็กไลเนอร์มีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตู ได้เป็นตัว CNG เดิมๆมาจากโรงงานไปใช้งานบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานแล้วด้วยค่ะสำหรับตัวสีรถด้านข้างฝั่งคนขับก็สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวชิ้นซอกด้านข้างประตูกันบ้าง ซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้เขาก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบค่ะ ตัวด้านในนี้นะคะ รอยตอกเดิมมาจากโรงงานก็ยังอยู่ ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ และสำหรับตัวด้านบนนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คเขาก็สภาพสวยสภาพดีเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยการ ตอกทำมาใหม่ค่ะ และสำหรับตัวหัวน็อตด้านข้างก็ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ไม่มีร่องรอยของการถอดเปลี่ยนบานประตูมาเลยสำหรับตัวแผงด้านข้างประตูคันนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บานฝั่งคนขับปรับออโต้สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้า และพับเก็บแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนั่นเอง สำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้ค่ะ เขาก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพดีนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือ ตรงกลางนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้ และสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพสวยค่ะ เป็นแบบเจาะรูระบายอากาศอีกเช่นเดียวกันนั่นเอง และเดี๋ยวมุนจะพาพี่ๆทุกคนมาชมสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้ไปพร้อมๆกันว่าจะสวยขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะเครื่องของคันนี้ค่ะ
สำหรับตัวห้อง
เขาก็ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินมาแล้วนั่นเอง ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างของเขาหัวน็อตสภาพดีค่ะ รอยเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบ รอยไม้กวาดก็ยังอยู่บอกได้เลยว่าไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้างผ่านด้านหน้าคันนี้ก็ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อรอยดอทรอยเม็ดอาร์คยังเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ ABS มาให้อีกเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงสภาพสวยสภาพดีค่ะ รอยดอทรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบรถคันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าเก่าดูแลมาดีมากๆค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถกระบะยกสูง 4 ประตูนะคะ ได้เป็นตัว CNG เดิมมาจากโรงงาน คุณบอกได้เลยว่าห้ามพลาดสำหรับตัวไททันคันนี้ค่ะ วันนี้ปุ่นจัดราคาพิเศษมาให้เพียง 228,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นด่วนๆเลยที่เบอร์ 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้าค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้วันนี้ปุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ